สำหรับไม้เก่าที่ต้องการย้อมสีเพิ่มความเข้ม รวมถึงไม้ใหม่ที่มีโทนสีเข้มอ่อนต่างกัน ช่างไม้มักจะเลือกใช้สีย้อมไม้กึ่งเงา BEGER เพราะจะช่วยคุมโทนความเข้มของเนื้อสีได้ง่าย เนื้อสีเข้มข้นชั้นฟิล์มหนา หลังทาย้อมสีผนังไม้แล้วจึงทำให้สีสวยไปในแนวเดียวกัน เนื่องจากสีย้อมไม้สูตรนี้ให้ชั้นฟิล์มที่หนา การทา2เที่ยวก็เทียบเท่ากับการใช้สีย้อมไม้ทั่วไปทาประมาณ3เที่ยวช่วยประหยัดระยะเวลาและประหยัดงบประมาณในกระเป๋า ทนแดดทนฝนรับประกันยาวนานกว่า 5 ปี ใช้งานร่วมกันได้ทั้งไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็ง เนื้อสีกระจายตัวได้ดีซึมสู่เนื้อไม้ได้ทั่วถึงด้วยซูเปอร์เรซินเอกสิทธิ์ของทางแบรนด์ ปกป้องจากแดดและเชื้อราได้อย่างดี บ้านที่มีเด็กเล็กและต้องการย้อมสีไม้หรือรีโนเวทบ้าน มักจะเลือกใช้สีย้อมไม้ RTB ที่ผ่านมาตรฐาน EN 71 การันตีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยทุกวัย ลักษณะสีเป็นสูตรน้ำกึ่งโปร่งแสงซึ่งมีข้อดีคือจะทำให้มองเห็นลายไม้บนพื้นชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันก็ให้โทนสีสบายตาเนื่องจากเป็นสีน้ำจึงปราศจากกลิ่นเหม็นฉุนจึงปลอดภัยต่อระบบหายใจของผู้อยู่อาศัยยิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันยังปกป้องไม้จากมอดและแมลงกินไม้อื่นๆได้และอีกหนึ่งข้อดีของสีน้ำคือใช้น้ำเป็นตัวทำละลายได้ในกรณีที่ต้องการล้างอุปกรณ์ประเภทแปรงทาสีก็ใช้น้ำสะอาดล้างได้เลย ถ้าต้องการประหยัดเนื้อสีสูตรนี้แนะนำให้ใช้แปรงทามากกว่าใช้เครื่องพ่น ไม่จำเป็นต้องรองพื้นด้วยชแลกแป้งหรือวัสดุเคลือบผิวใดๆ คุณก็สามารถใช้สีย้อมไม้ WOODTECT ทาลงไปบนพื้นผิวที่ต้องการได้เลย โดยเป็นสีย้อมไม้สูตรน้ำมันตอบโจทย์การใช้งานทั้งช่างไม้มืออาชีพและช่างไม้มือใหม่ใช้สำหรับงานแนวตั้งเท่านั้น มาพร้อม UV Block ปกป้องเนื้อไม้ซีดจางจากแสง UV สูตรนี้ออกแบบมาสำหรับใช้ทาภายนอก ในกรณีที่ต้องการให้เนื้อสีมีการซึมลึกลงในเนื้อไม้การทาสีชั้นแรกควรเจือจางด้วยทินเนอร์แล้วนำมาทาบางๆด้วยแปรงขนอ่อนทั้งนี้ไม้จะเด่นชัดมากขึ้นถ้ามีการทาทับอีกชั้นและยังเป็นการถนอมสีไม้ไปในตัว สีกันน้ำกันความชื้นได้ดีแต่ก่อนจะทาทับต้องรอให้สีแห้งประมาณ 6-8 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการทาสีบนฝ้าระแนงหน้าต่างหรืองานไม้อื่นๆที่เป็นลักษณะแนวตั้งขอแนะนำสีย้อมไม้ RBT ที่ใช้งานได้ทั้งงานภายในและภายนอก ตัวช่วยให้พื้นไม้ของคุณมีสีที่เข้มขึ้นและสม่ำเสมอ มาพร้อมนวัตกรรมใหม่จากเยอรมนีคอเชลโพลิเมอร์ซึ่งจะทำให้สีมีอนุภาคขนาดเล็ก แครกซึมลงไปในเนื้อไม้และยึดเกาะได้ดี ในขณะเดียวกันยังมีความยืดหยุ่นไม่แตกรานเมื่อไม้มีการหดตัวหรือขยายตัวตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เหมาะอย่างยิ่งกับการโชว์ลายไม้ตามธรรมชาติ นอกจากทาผนังแล้วหลายคนจึงนิยมนำไปใช้ทาเฟอร์นิเจอร์สนามที่ต้องการปกป้องจาก UV และความชื้นสูตรนี้แห้งไวภายใน 30 นาที สีย้อมไม้เชอร่าสูตรนี้ออกแบบมาสำหรับใช้ทาผนังโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มความเงางามให้กับไฟเบอร์ซีเมนต์หรือผนังไม้เทียมทุกชนิด เนื้อสีมีความทนทานเพราะเป็นสีอะคริลิกแท้ 100% เมื่อทาลงไปบนพื้นผิวแล้วอณูของสีจะซึมลึกจึงมีอานุภาพการยึดเกาะยาวนาน ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วย save เงินในกระเป๋าได้อย่างดี เพราะผู้ผลิตการันตีว่าสีไม่ซีดจางนานถึง 15 ปี อีกทั้ง1แกลลอนยังสามารถทากินพื้นที่ได้มากสูงสุด 50 ตารางเมตร ผู้ใช้งานหลายคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า สีย้อมไม้สูตรนี้เนื้อสีไม่แข็งกระด้าง ทาลื่นแปรงตอบโจทย์ผู้ที่รีโนเวทบ้านหรือตกแต่งผนังด้วยตัวเอง สีแห้งไวภายใน 1-2 ชั่วโมงและปราศจากส่วนผสมของโลหะหนักอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด